ที่อาคารศูนย์ชุมชนสำนักงานเคหะชุมชนชลบุรี1การเคหะแห่งชาติเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสัตหีบนำโดยนายจรินทร์สามิภักดิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่2ห้างหุ้นส่วนจำกัดไทยพีพีนิติบุคคลเอื้ออาทรเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเขาชีจานอาสาสมัครสาธารณสุขร่วมการเปิดรับลงทะเบียนรับบัตรคิวการรับวัคซีนโควิด -19 เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่พักอาศัยในโครงการเอื้ออาทรนาจอมเทียนโดยในวันนี้มาถึงหลายคนก็ผิดหวังนะคะเพราะไม่สามารถลงทะเบียนได้จากการสื่อสารที่ผิดพลาดแล้วก็ระบบที่ล่มนอกเหนือจากนี้นะคะยังพบว่ามีผู้มาลงทะเบียนจำนวนกว่า 300 คนค่ะส่วนใหญ่มารับโควต้านะคะในการรับวัคซีนจำนวนทั้งหมด 800 คนโดยนายจรินทร์สามิภักดิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 ได้แจ้งค่ะว่าเปิดรับลงทะเบียนศุกร์วันนี้ไปจนถึงวันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคม 9 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกานะคะโดยสามารถลงทะเบียนได้ที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านตำบลนาจอมเทียนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0841000284 จนกว่าจะครบ 80 คนนะคะโดยการลงทะเบียนครั้งนี้เนี่ยจะมาจัดสรรฉีดให้ในวันที่ 23 แล้วก็ 24 มิถุนายนตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 11 โมงวันละ 400 คนค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แต่การบริหารจัดการของเราคือนำเอกสารที่ชาวบ้านลงเนี่ยไปยื่นกับกำนันและผู้ใหญ่บ้านเป็นคนบริหารจัดการในเรื่องบัตรคิวแค่นั้นเอง แต่อยู่ๆพอชาวบ้านจะมาลงให้ชาวบ้านกลับ เพื่ออะไร แล้วเขาบางคนเขาก็ลางานมา บางคนก็เสียเวลา
เนี่ยแล้วไปให้นิตินิติไม่ให้ลงอีก
ไปนิติก็ไม่ให้ลงอีกแล้วตกลง ตกลงให้เขาลงที่ไหนอ่ะเขาถามอยู่อ่ะ
นามสกุลแล้วก็เบอร์โทร นะครับ ทางนี้ทางไทยพีพีเนี่ยก็เห็นว่าวันอาทิตย์ชาวบ้านเขาหยุดงานกันก็ให้มาลงกันที่เราไปประกาศนะครับพอเราประกาศได้ครึ่งนึง ก็มีอีกทีมงานหนึ่งโทรมาบอกว่าทางผู้ใหญ่ นะครับผมก็ไม่แน่ใจผู้ใหญ่คือใคร ให้เปลี่ยนมาเป็นวันที่24 25นี่คนที่ไปประกาศกับผม
จะกักเอาไว้ทำไมพี่ฉีดคนเดียวพัน
ตอนแรกลงวันที่23เลยค่ะตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว
คือจะลงตั้งแต่วันที่23เป็นต้นไป
คือวันที่ จะมีคนลงอยู่วันที่23
ครับคุณยุ้ย
เขาไปประกาศ
จากการที่ชาวบ้านมาลง
พี่ไม่ได้ประกาศ
ไม่
วันหยุดวัน
ผมนี่แหละคนประกาศผมยอมรับ
ชาวบ้านมาลงไม่ใช่ความผิดของชาวบ้าน
ยังเลยครับก็
นิติตอนนี้เขาไม่ให้ลงแล้วตรงเนี้ยเขาปิดไม่ให้ลงแล้ว
ไป
นิติรอบนี้ก็รอบที่3แล้วนะ
ไปนิติเขาก็ไม่ให้ลง
ใช่นิติบอกให้มาที่นี่
ต้องประสานกันใหม่นะคะ เพราะว่าคุยกันไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง
เพราะว่านิติเขาก็โทรถามกับใครอีกคนก็ไม่รู้อ่ะแล้วเขาบอกว่าให้มานี่ใช่
อย่างนี้เสียเวลา
ชาวบ้านเองสองก็คือการ
วันนี้ไม่ลงนะ
ล่ม
ครับ
ที่นิติได้ใช่ไหมคะแล้วก็ช่วงบ่ายก็มาลงที่สช.ได้ปกตินะคะ
ช่วงบ่ายวันนี้เหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่บ้าน
แล้วใหม่